With you in the middle.
ใช่แล้ว Oh yeah มันถูกต้องไปเลย จำไว้นะครับ สวัสดีครับผม Nick Rockerramer นะฮะ
Lightning all around me.
ก็ วันนี้ อย่างที่เราเคยบอกนะฮะ
I remembered each flash as time began to blur.
5 นาทีกับเตนะฮะ จะทำอะไร บ้าง ไปครับ ตรงนี้จะเป็น คนดิน
Like a startling sign that fate had finally found me.
นะ ทุกคนคงจะจำได้นะครับ ว่า
And your voice was all I heard,
คลิปมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปที่ 3 ของ
that I get what I deserve.
ช่องเรานะคะ คือ
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
พาทัวร์เกาะ ที่ผมยึดกันนะฮะ แต่ผมได้ลบ คลิปนั้นออกไปแล้วซึ่งมันน่าทุเรศมากนะฮะ
Let the thoughts cross the distance
ซึ่งผมก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะ ฮะ ตอนนั้น ถ้าใครจำได้ ก็นะครับ เดี๋ยวเตเขาจะพาไปดูเกาะในสภาพตอนนี้กันเลย ตอนนั้นยังมีแค่ป่า แบบมีขึ้นมาแค่นี้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคไปกันเลย อันนี้ให้เตนำนะฮะ จังหวะนี้
There was nothing inside but memories left
นี่แหละฮะก็คือสภาพแบบนี้เลยนะฮะก็
There was nowhere to hide,
มันเป็นป่าหมดแล้วตอนนั้นที่เรามานะครับ ต้นมายาล่ามันยังเล็กๆกันอยู่นะฮะ
And the ground
ตอนนี้ครับสภาพมาดูกันฮะ
between where
เต็มไปด้วยป่ามายาล่าแล้วนะฮะ
And your voice was all
เราไม่สามารถไปเกาะนี้กันได้แล้วนะครับ
get what I deserve.
นะฮะ
So
ก็ถ้าเราจะมาเกาะก็คงไม่ไหวนะฮะ คลื่นมันเยอะมากนะฮะ คือผมเดินไปกันไม่ไหวหรอกสะพานผมดูสิฮะ ตรงนู้นนะฮะสะพานผม มองไม่เห็นหรอก ป่ามันปิดบังแล้ว เขาจมไปกับน้ำแล้วนะคะสะพานของผม แล้วก็ปิดไปด้วยป่า หญ้านะฮะ
In every loss, in every lie, in every truth that you deny, and each regret and each goodbye was a mistake too big to hide.
ก็ อะไรของมึง ซึ่งคลิปนี้ก็อย่างที่ อินโทรบอกนะครับซึ่งคลิปนี้ มีคำหยาบ
And your voice was all I heard, that I get what I deserve.
ผมจะลบ มาก แต่ไม่พูดคำหยาบ นะฮะ
So give me reason to prove me wrong, to wash this memory clean.
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลย นะฮะ ไปดูที่ที่สอง กันฮะ ตอนนี้ ก็อยู่กันในที่ที่สอง
Let the thoughts cross the distance in your eyes.
นะครับ ซึ่งมันคือ ที่อะไรครับ
Give me reason to fill
หลังกอไผ่นะฮะ ก็ไม่ต่างจาก มันมาไม่ไกลจากไอ้ ตรงเกาะนั้นหรอกครับ ก็นะฮะก็จะเดินลงมาตรงนี้นะครับ เดินมา ครับเราก็จะมานั่งแอบตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันเนียนมากนะแต่สามารถแอบได้แค่คนเดียว แต่ถ้าอยากแอบสองคนต้องเอาคนเล็กๆมานะฮะ โอเคดูที่ที่สามกันเลยนะฮะที่ที่สามมันจะใกล้ ใกล้มากนะฮะ ต่อไปเป็นที่ที่สามที่ผมบอกว่าใกล้นะฮะนี่คือกอไผ่ใช่ไหมหลังกอไผ่ และนี่คือที่ที่สาม ซึ่งสามารถลงไปนอนได้นะครับ แต่ไม่ค่อยมีใครมานอนนะฮะช่วงนี้ ซึ่งแบบมันถ้าลงไปแล้วมันก็คันนะเนี่ย ไม่เชื่อลองให้เตลงไปได้นะฮะ เตลองลงซิ
จะลงไปแอบได้นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะนอนกันไปลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็
เวลานอนก็นอนนะฮะแต่ถ้าอยากให้เนียนก็เราควรใส่เสื้อสีเขียวมา
แต่จะไม่เห็นครับ
และเอาหญ้าปิดๆไว้นะฮะ นี่ครับมันเป็นที่ที่เนียน
มันก็จะไม่เห็นนะครับ
สำหรับที่หนึ่งนะฮะ โอเค
แต่นี้ตุ๊กตาใครเอามาไม่รู้
ตอนนี้ก็4 นาที เอ้ย ใช่หรือเปล่านะ โอเค โอ้โห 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 โอ้ย มันเต็มไปด้วยอะไรวะ โฟมเหรอ
ใช่โฟมแบบเป็นก้อนๆอะ
เป็นก้อนๆ
อยู่กับตุ๊กตา
ไหนเอามาให้พี่หน่อย เดี๋ยวมาให้พี่หน่อย
นี่ครับ
ไหลออกจากตูด
นี่ครับ
แม่งขี้ นี่มันขี้ชัดเลยนะฮะ
แต่มันก็สนุกกันนะ
นี่ มันเป็นโฟมนะฮะ โอเค เอาไปทำสกุชชี่ได้นะ เฮ้ย บ้า ทำไม่ได้ สกุชชี่นั่นมันใช้โฟม
พี่ยังถ่ายอยู่ปะ
ฮะ
ถ่ายอยู่
เอาไปทำสกุชชี่ได้
เราจะมาเล่นกันได้นี่ตรงตูดมันเลยนะอ้าว
แล้วมึงก็มาล้างผ่านวันนี้เนาะไอ้เต้ โอ้โห นี่มันอันนั้นนี่หว่า มันคืออะไรนะใยสังเคราะห์นะฮะ เอาไว้ใส่ตุ๊กตา โอเค เตมาล้างผ่านตุ๊กตาหมดนะฮะ โอ้ เอาหมดเลย เตเอ้ย
นี่ครับหัวมันก็จะแข็งแต่ตัวมันอ่อนอย่างก็คนบายครับ ขาดไปหมดแล้วนะครับ แขนมันก็ขาด เดี๋ยวผมฉีกออกมาให้ดูนะครับ
ดู
นี่นะครับ
น้องเตเราเล่นฮะ โอ้โห
จะเป็นอย่างนี้ครับ
เออ แม่งไส้ไหลออกหมดเลยสัตว์
นี่นะครับ
โอ้ไอ้เหี้ยแม่งควรล้างผลาญเลยมึงอะไอเต
นี่ฮะ
นะฮะโอเคคำ
นี่เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
มีคำหยาบมั่งนะฮะ โอเค โอ้ย โอ้น้องเต
ถ้าใส่สองข้างก็ดีนะ
โอ้ยบ้า
ใส่สองข้างได้ก็ดี
เล่นอะไรของมันวะ
ไปเดี๋ยวนี้จะให้ตุ๊กตาเรานอนกันนะครับ
โอ้นี่มันเกิน5 นาทีแล้วมั้งไม่เป็นไร
20 แล้ว
เตะนอนทับดิ
มันนอนได้เหรอ
เออลองนอนทับดิลองไงหลังไปเลยจะก้าก็
อันนี้นะครับมันจะเป็นอย่างนี้
โตเตะ โฟมนี่เต็มหัวมึงเลย ตัดออกให้หมดเลย พามาดูที่ที่สี่ก็คือตรงนั้นนะฮะเห็นไหมหญ้าเต็มเลย นะฮะคือมันลงได้นะครับแต่เราลงไม่บ่อยนะครับมันจะมีคนว่านะฮะ โอเค
พอเขาปลูกไว้ครับ
เออไปกินมันยังเล่นไม่เลิกเลยเตะ นะซึ่งเขาคือตรงนั้นนะมันสวยมากแต่เราจะไม่ไปนะฮะ ซึ่งมีดอกทานตะวันอยู่มั้งนะใช่ไหมใช่ดอกทานตะวันหรือเปล่า
ใช่ ใช่หนูไปแอบอยู่
ตอนนั้นก็เตะ
นี่นะครับ
โอ้ยเอาอะไรมานักหนาวะเนี่ย ไอเฮียแม่งรื้อของเขาหมดเลย นั่น อะไรนะ เออไปรื้อ
มันคืออะไรครับ
กางเกงในหรือเปล่า นี่ นะฮะ
แต่ถ้าแอบมันก็จะเนียนอยู่ต้องแอบมาตรงนู้น
นะฮะ
เดี๋ยวนี้ลงไปด้วย
เออ แต่ตอนนี้เราอยู่ปั๊มรู้ไหมทำไม หอยเชลล์อยู่ตรงนั้นตึงๆโป๊ะ
ที่นี่ก็จะบอกอะไรยุงกัดให้ตก
เตบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
อ๋อเตบอกว่ายุงกัดให้ตบ อยากคบ
ให้บอก
อ๋อ โอเค
ตรงนู้น
ซึ่งสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเราจะพาไปดู อะไร โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ติดตามกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ